สวัสดีค่ะ มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ intro ทีไรนี่ซ้อหมดแรงทุกทีเลย คำเตือนนะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้แนะนำหรือว่าให้ทำตามนะคะหนูๆ ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำก่อนเล่นนะคะ วันนี้ ซอก็จะมาเล่นเกมในค่าย Playstar นะ เป็นเกมของค่าย PS นะ ก็คือเป็นเกมสล็อต 777 ก็คือเกมตอง 7 นั่นเองนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าใครหลายๆ คนเคยเล่นเกมของค่าย Playstar กันมาบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายังเนี่ยซอปักลิงก์ที่จะเข้าหน้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมไปตามกันแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ซอก็มาเล่นตามสไตล์ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งสายเปย์สายอะไรเนาะสายใจ วันนี้ซอก็ลงไปที่ ลงเงินไปที่ 5 บาทนะ 5 บาททุกคนฟังไม่ผิด ปกติจะเห็นซ้อลูซี่เนี่ยสายเปย์ลงเงินไปทีละ 2,000 3,000 แต่รอบนี้ซ้อลงทีละ 5 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 5 บาทเท่านั้น ลงน้อยนะ รอบนี้ซ้อมาเล่นแบบน้อยๆนะ เพราะว่าเป็นการทดลองเล่นเกมในค่าย Playstar นะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ซ้อเล่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนซ้อเนี่ยแนะนำมาเนาะ ซ้อก็ตั้งสปรินไปเลย 20 ครั้งให้เขาหมุนไปครั้งละ 5 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะ ซึ่งเกมนี้เขาก็ เป็นเกมที่ต้องเป็นเหมือนกันก็คือสล็อตก็คือ 777 นะ ลองดูว่าซอจะได้ อ้าว ไม่อะไรซอก็ได้ 777 ซะแล้ว แม่เจ้า มากันเลย 777 ตอง 7 นะ แล้วจะบอกให้ว่าค่ายเนี้ยไฟเขาดูดิ โอ้โห ม่วงประกายแบบนะ เผาไหม้เผาลุกกันไปเลยทีเดียวล่ะ ของเขาเนี่ย ดูกันสิ จะมาอีกไหมเนี่ย 777 แล้วก็ในส่วนของเกมเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเป็นได้ 777 เนี่ย ก็คือจะได้เงินรางวัลอยู่ที่ 1 เท่านะ เขาก็จะมีคูณ 1 คูณ 2 แล้วก็มีถึงขั้นสูงสุดกันเลยทีเดียวนะ เรามาดูซิจะได้ 7 ไหมเอ้ย เอ้ย 7วันนี้ 777 ตอง 7 นะคะทุกคน วันนี้ตอง 7 เรามาเล่นตอง 7 กันเลยเห็นไหม ถ้าเราเกิดได้ตอง 7 หรือว่าตัวที่เหมือนกันเนี่ย เราก็จะได้โบนัสนะ เขาจะให้เราคูณ 1 เท่านั่นเองนะ ตอนนี้ซอก็ได้ชนะมาที่ 35 บาท วันนี้จะมาทดลองเล่นน้อยอะไรน้อยกันก่อนนะ ไม่ลงเยอะแล้วนะคะทุกคน เราก็ของเขาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ตัว 777 เหมือนกันก็คือได้โบนัส หรือว่าจะเป็นบาร์บาร์บาร์ที่เหมือนกันก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีชาร์ตต่างๆบอกด้านบนนี้นะที่ซอเปิดให้ดูกันเลยนะอ่ะลองกันไปเรื่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆนะสำหรับ รอบนี้นะสำหรับค่าย Playstar ใครที่อยากทดลองเล่นก็ ไปหาเล่นกันได้ตามที่ซอคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ซึ่งใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดเป็นกำลังใจให้ซอลูซี่สล็อตซิ่งคนนี้ด้วยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้จังหวะคุยกันเหมือนได้ 777ไหมทุกคน ดูสิมันก็ได้ 7 ละ 50 7 ละ 20 แล้วก็ 10 ถัดลงไปเรื่อยๆนะ7คูณ2 7คูณ3นี่ไง 7 มาอีกแล้วครับชนะไปที่ 70 บาท วันนี้เราชนะ ทีละน้อยๆนะ ค่อยๆสะสมกันไปนะ ไม่รีบร้อนสำหรับในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเกมจากค่าย Playstar เป็นอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะ ซึ่งเขาก็มีให้เล่นหลากหลายเกมมากเลย แต่วันนี้ซอจะเล่นเกม 777 ให้กับทุกคนได้ดูกันก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเล่นเป็นเกมอะไรก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะคะ เราก็ลองให้เขาหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ซึ่งรอบหมุนรอบนี้เนี่ยซอก็ตั้งเป็น free spin นั่นแหละให้เขาหมุนไปจนกว่าเราจะได้โบนัสหรือว่า x1 x2 แล้วก็สูงสุดกันไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวซอจะลองมาเล่นอีก trick หนึ่งก็คือเรามีการเลือกด้วยว่าให้เราเนี่ยเลือกเสมอหรือรับโบนัสนะ แต่ซอเลือกเป็นรับโบนัสจะลองให้ทุกคนดู เขาก็จะเหมือนเป็นรูป infinity มาให้เรานะ แล้วเราก็ลอง spin ไปเรื่อยๆเลยรอบละ 5 บาทก็คืออยู่ที่ bet ไปที่ 5 บาทนั่นเองนะ เห็นไหมเขาก็จะมีการ random แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้แจ็คพอตจริงๆซออยากคูณ1คูณ2แล้วก็ไปถึงขั้นสูงสุดกันไปเลยนะ จริงๆก็อยากจะถึงแนวจุดนั้น แต่ว่าก็ลองให้เขาเล่นไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆก่อนนะ เราไม่รีบร้อนในวันนี้นะ เราจะได้ดูด้วยว่าเอ๊ะเกมของเขาเนี่ยมี trick การเล่นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะได้มาเล่นแล้วก็ รับเงินกันไปจุกๆนั่นเองนะ ซึ่งตามสไตล์สาย เปย์อย่างซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนะ ซึ่งลงไปเก็บสะสมไปเนี่ย เงินส่วนใหญ่ก็เอาไปเปย์ใครคะ เอาไปเปย์หนุ่มๆนั่นเองนะ ตามสไตล์ซ้อลูซี่ แต่ยังไงอะเดี๋ยวมาลองดูซิเมื่อกี้ก็ได้ infinity ไปนะ ตอนนี้เขาก็ spin กันไปเรื่อยๆนะ เหมือนตั้งเป็น auto ไปเลยนะ เผื่อเราจะได้รับโบนัสจุกๆนี่ไง777ได้แล้วได้ไปกี่บาทเนี่ย บวกไปอีก บวกไปอีก35 บาทนะ ถือว่าก็โอเคอยู่นะ ก็บวกไปทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวยังไงเนี่ย รอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวซ้อลูซี่จะมาเล่นเกมอะไรออกก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบาย